สังสารวัฏคืออะไร เห็นไหมคะ ทุกคำต้องเข้าใจ เดี๋ยวนี้เป็นสังสารวัฏหรือเปล่า การฟังพระธรรมเนี่ยค่ะ ต้องมีความเข้าใจ สิ่งที่ได้ยินได้ฟังนะคะ ดูเหมือนเข้าใจได้ง่ายสั้น แต่ความจริงลึกซึ้ง ไม่ว่าจะพูดคำไหนเรื่องไหน ไม่เจาะจงเฉพาะเรื่องนั้นที่จะเข้าใจ เพราะเหตุว่ายังไม่ได้เข้าใจคำอื่นด้วย เช่น เมื่อเช้านี้นะคะ จะไปไหนคะ วันนี้ ค่ะ เมื่อเช้านี้จะไปไหน วันนี้ วันนี้จะไปไหน เมื่อเช้านี้ตอนอยู่บ้านจะไปไหน คะ แล้วไปทำไม จะเบิกบานหรือว่าจะไม่เบิกบานกัน ใช่ไหมคะ สารพัดทุกอย่างแต่ละคำเนี่ยค่ะ ถ้าสามารถที่จะไตร่ตรอง เป็นการที่จะรู้ความจริงว่า ฟังเพื่อรู้ความจริงว่านะคะ ไม่รู้มากมายระดับไหน ไม่รู้อะไรคะ ไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏทุกขณะ ลองคิดดู จริงหรือเปล่า มีสิ่งที่ปรากฏตั้งแต่เกิดจนตายทุกขณะ ไม่รู้ในความจริงของสิ่งที่ปรากฏทุกขณะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ฟังผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ เพราะรู้ว่าคิดเองไม่ได้ ความลึกซึ้งของธรรมะเนี่ยค่ะ ต้องด้วยความเคารพสูงสุดจริงๆ มิฉะนั้นก็เหมือนการบิดเบือนคำสอนของพระองค์ ซึ่งไม่ตรงความหมายและความจริงของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นได้ฟังอย่างนี้นะคะ มาเพื่อที่จะรู้ความจริงว่าอกุศลเดี๋ยวนี้เต็มหมดเลยทุกทวาร ไม่ว่าจะเห็นจะได้ยินเป็นต้น แต่มีโอกาส ที่จะรู้ความจริง ที่จะค่อยๆพ้นจากความไม่รู้ ซึ่งเป็นเบื้องต้นของกิเลสทั้งปวง ถ้ารู้อย่างนี้เบิกบานไหมคะ ตั้งแต่เริ่มที่จะฟังที่จะเห็นประโยชน์ที่จะเห็นคุณ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราไปคิดถึงเรื่องนี้กล่าวไว้ที่ไหน แต่ขณะนี้สามารถจะเบิกบานได้ไหม เมื่อมีความเข้าใจประโยชน์สูงสุด ของแต่ละขณะที่ได้ฟังแล้วเข้าใจ เบิกบานไหม ไม่ต้องไปหาอะไรอื่นเลยใช่ไหมคะ เรื่องอื่นด้วยว่าจะเบิกบานตอนไหน แต่เดี๋ยวนี้เองค่ะ มืดมานาน จมลงไปทุกขณะ ของกิเลสด้วยความไม่รู้ความจริง และมีโอกาสที่จะรู้ว่ามีหนทาง มีแสงสว่าง ที่จะไม่ลึกลงไป ลึกลงไปทุกขณะต่อไปอีก แต่ว่าเป็นหนทางที่ละเอียดลึกซึ้งนะคะ แค่นี้เบิกบานไหม ลึกซึ้งก็ลึกซึ้งเพราะลึกซึ้งจะไปเปลี่ยนอะไรได้แต่เบิกบานที่ได้เข้าใจถูกต้อง และมีโอกาสที่จะค่อยๆรู้ แม้ว่าการเข้าใจเนี่ยค่ะทีละน้อยมากจริงๆขันติบารมี ถ้าไม่อดทนจะถึงการที่จะเข้าใจความจริงไหม ที่จะลดขณะซึ่งเป็นอกุศล เมื่อไม่เข้าใจ เดี๋ยวนี้เอง เพราะฉะนั้นทุกขณะที่กุศลเกิด ทุกประการ เมื่อรู้ความจริงว่าฟังเพื่อ รู้หนทาง ที่มีเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดง มิฉะนั้นหนทางนี้ก็มืดสนิท เบิกบานไหมคะ อีกนานเท่าไหร่เบิกบานไหม ก็ยังมีหนทางไม่ใช่ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นแต่ละขณะที่อดทนเนี่ยค่ะใกล้ต่อการที่จะรู้ความจริง แต่ความจริงที่ว่าใกล้ที่จะรู้ความจริงซึ่งแสนไกลและแสนลึก กว่าจะยังลงไปถึงความจริงนั้น แต่ก็ยังมีหนทางที่จะเบิกบาน